เหตุในกองก่อนเลยที่โพสต์
อ๋อ
เป็นยังไงกันบ้างคะ
มีแต่คนเป็นห่วงค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็โดนแบบว่า2เรื่องในคืนเดียวค่ะ
ค่ะเออเห็นบอกมีเย็บด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มจากลื่นล้มก่อนค่ะ
อืม
จริงๆวันนั้นก็ยังแบบแซวกันอยู่เลยว่าเฮ้ยสงสัยหรือว่าใครแช่งแอฟเนี่ย <chuckles> วันนั้นมันแบบว่าถ่ายแบบเหมือนจะ love scene อะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไปพลาดยังไงครับพี่แอฟ
สงสัยมีคนอยากจะเสียบ
อืม
แล้วไปพลาดยังไงฮะก็คือลื่นล้มปกติเลย
<laughs> อืม
ลื่นล้มปกติเลย เท่านั้นเลย
ตกใจกับฉาก love scene หรือว่ายังไงครับพี่แอฟ
คือจริงๆว่าอย่างที่ลงใน IG อะค่ะไม่มีอะไรเกี่ยวกับ
อืม
love scene เลยทำตัวเองหมดทำตัวเองเองหมดเลยอะค่ะ
อืม
ก็แบบตอนแรกก็เหมือนขึ้นจากสระว่ายน้ำแล้วมันก็ตัวเปียกไงคะก็เลยลื่นล้ม ก็ล้มแบบก็หงายไปเลยอะค่ะ
ค่ะ
ณตอนนั้นใจหายไหมครับว่าแบบว่าอุ๊ย จะเป็นอะไรมากไหมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็รู้ว่าเจ็บแล้วก็แบบช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช้ำ
อย่างฮีโร่คนแรกที่เข้ามาช่วยนี่คือใครครับน้องต่อ
อ๋อน้องต่ออยู่ในสระว่ายน้ำค่ะขึ้นไม่ทัน
<laughs> เออมาไม่ทัน
ค่ะก็เป็นพี่ๆที่กองอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็รู้สึกประทับใจว่าทุกคนแบบ
เออ
take care เราดีด้วยความเป็นห่วงเนี่ยทุกคนแบบเข้าชาร์จอย่างเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าพี่แอฟคือสะโพกช้ำ
ใช่อันนั้นคือต่อแรก
เออเออ
<laughs> แล้วก็มีแบบต่อที่สองก็คือหลังจากนั้นก็ลงไปถ่ายต่อค่ะแล้วก็ โดนกระเบื้องในสระว่ายน้ำบาดที่หัวเข่าค่ะ
อ๋อล้มแล้วยังไปถ่ายต่ออีกเหรอครับพี่แอฟหรือยังไง
ล้มถ่ายต่อค่ะกระเบื้องบาดที่หัวเข่าก็ถ่ายต่อค่ะก็แปะพลาสเตอร์แล้วก็ลงไปถ่ายต่อ
อืม อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นต่อก็เตือนแล้วแบบระวังนะพี่แบบกระเบื้องมันคมอะไรแบบเนี้ยค่ะคือเขาเองก็โดนเหมือนกันแต่ว่าแอฟโดนแบบลึกอะค่ะ
อืม
ปีชงหรือว่ายังไงครับพี่แอฟ
ไม่ชงแล้วปีนี้ดีปีนี้จะดีค่ะปีนี้ปีดี
อืม
เออ
ทำไมพี่แอฟถึงเลือกที่จะถ่ายต่อคะทั้งที่ในกองเขาอาจจะห้ามแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
เออไปโรงพยาบาลก็ได้
อืม
เอาจริงๆตอนนั้นคิดว่าแบบก็แค่เป็นแผลค่ะก็ปิดพลาสเตอร์แล้วก็ถ่ายต่อหลังจากนั้นก็กลับบ้านปกติ
อืม
อืม
ก็วันนั้นถ่ายเสร็จก็ยังแบบนั่งทานข้าวต่อให้สัมภาษณ์ ต่ออีกให้สัมภาษณ์แบบเก็บเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยกลับบ้านแล้วก็แบบแวะโรงพยาบาลคิดว่าจะไปล้างแผลค่ะก็ไปถึงก็บอกคุณหมอเสร็จสรรพเลยว่ามาล้างแผลค่ะ
แต่เช้า
คุณหมอก็พาเข้าห้องผ่าตัดก็แบบทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือตอนแรกพี่แอฟไม่คิดว่ามันจะต้องแบบเย็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเล็กค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันลึกค่ะถ้าไม่เย็บมันก็ไม่ติดกัน
อืม
แต่ว่าเย็บสามเข็ม
กี่เข็มคะพี่แอฟ
ค่ะโอ้รู้ไปหมดเลยเก่งมาก3เข็มค่ะ
ตื่นเช้ามาก็คือระบมเลยใช่ไหมฮะพี่แอฟ
ก็ระบมล้มด้วย ค่ะ
ตอนนี้ตัดใหม่เรียบร้อยยังครับพี่
ตัดใหม่แล้วค่ะตัดใหม่แล้วค่ะ
อย่างนี้ต้อง save ตัวเองยังไงบ้างไหมคะพี่แอฟเวลาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังมากขึ้นไหมคะ
ปกติก็ไม่ควรระวังอยู่แล้วค่ะอันนี้มันก็คงแบบนั่นจริงๆเป็นแบบอุบัติเหตุจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องไปทำบุญเพิ่มหรืออะไรยังไงใช่ไหมคะ
หรอต้องทำไหมอ่ะ
<laughs>
ก็คงไม่ขนาดนั้นค่ะค่ะแต่ว่าก็
น้องปีใหม่ว่าไงบ้าง
ปีใหม่อะค่ะปีใหม่สนุกเลยค่ะเพราะว่าเขาก็จะคิดว่าแบบเออเขาสนุกเขาได้ล้างช่วยคุณแม่ล้างแผลทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเป็นคุณหมออะไรอย่างเงี้ยสนุกลูกชอบใจเลยลูกเป็นห่วงแต่พี่ต่อเนี่ยแหละ
เออ อืม อื ม อืม
อ๋อ
ล้างแผลคุณแม่ทุกวันอย่างเงี้ยเหรอครับพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มีช่วยทำแผลมีถามไหมคะว่าแม่เอ้ยเจ็บมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟ
เขา อ๋อเขารู้หมดค่ะตอนนี้ถ่ายละครอะไรเขาก็จะแบบขอให้พี่เลี้ยงแบบ FaceTime ไปให้ดูว่าทำ
อืม
ถ่ายจริงหรือเปล่า
อะไรถ่ายอะไรอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเช็คหมดพี่เปิ้ลอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยากรู้ว่าแม่ทำอะไรหรือว่าอยากเห็นพี่ต่อพี่แอฟ
เออนั่นน่ะสิก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ปีใหม่รู้จักทุกคนรู้จักพี่ต่อรู้จักพี่หมอเหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จักผู้กำกับแล้วค่ะมีอะไรก็คุยกับพี่สันแล้วตอนนี้
อย่างตอนนี้น้องปรับตัวได้ไหมคะพี่แอฟเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็อาจจะแบบตัวติดกับน้องตลอดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีแอบกังวลเหมือนกันค่ะว่าปีใหม่จะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยค่ะหลังจากที่เราเริ่มปรับวิธีแบบให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใครเขาก็สบายใจก็ไม่ตามแล้วค่ะ
น้องไปกองบ่อยไหมครับพี่แอฟ
เคยไปครั้งเดียวค่ะ คือคงไม่ได้ให้ไปประจำค่ะ คือครั้งนั้นไปให้รู้จักว่าคุณแม่อยู่กับใครเขาจะได้ไม่ห่วง
อืมอืม
พอเขาไม่ห่วงเขาก็จะได้แบบมีสมาธิทำอย่างอื่น จะทำการบ้านเรียนพิเศษหรือจะเล่นอะไรของเขาเขาก็จะได้ happy
แบบวันหนึ่งต้องพักแบบว่า FaceTime หาคุณปีกี่ครั้งพี่แอม
เออ
อ๋อช่วงพอหลังเลิกเรียนปุ๊บก็มาแล้วค่ะ แล้วก็แบบตอนหลังที่ตลกคือแบบคุยกับพี่สันผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็กล้าคุยค่ะ
แสดงว่าเขามีแววทางนี้เนาะพี่แอฟมีสนใจงานด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟ
คือจริงๆก็คงเป็นเพราะว่าสนใจว่าคุณแม่ทำอะไรอยู่อะค่ะแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้มีภาพในหัวว่าจริงๆแล้วละครมันคืออะไรยังไงบ้างเพราะเขาก็ไม่เคยดูละคร
ดูเหมือนน้องตอนนี้เป็นเหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวพี่แอฟไปแล้วใช่ไหมครับตัวน้อย
เต็มๆคอยตามค่ะคอยตามเขาก็จะแบบเหลืออีกกี่ฉากคะแบบมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ เออ
แต่คือมีไหมคะที่แบบว่า
อืมถาม
video call มาแล้วแม่ไม่ว่างรับแล้วเขามีแบบถามไหม
งอนเลย
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ไม่ว่างก็คุยกับพี่สันค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณแม่ยังอยู่ที่กองยังถ่ายไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงก็จะต้องมีคนรับ
ห่วงคุณแม่
ห่วง
สายตลอดใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีพี่เปิ้ลเลขาคอยรับตลอด
ถามถามปัญหาแม่และเด็กน้องน้องตอนนี้เด็กๆบอกว่าต้องใส่แมสน้องปีมีปัญหาไหมคะหรือว่าให้ความร่วมมือดี
จริงๆปีใหม่ใส่แมสตลอดตั้งแต่มีปัญหาฝุ่น PM 2.5 แล้วค่ะก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนด้วยเหมือนโรงเรียนก็ฝึกให้ทุกคนใส่เพราะฉะนั้นแบบแอฟคิดว่าเด็กๆจะค่อนข้างง่ายถ้าเกิดว่าทำตามๆกันนะคะคือถ้าเพื่อนส่วนใหญ่ใส่เขาก็จะยอมใส่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนนี้ก็มีไวรัสอีกมันก็เลยแบบยังไงก็ต้องใส่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่ต้องไปฝึกเพราะว่าที่โรงเรียนฝึกมาให้แล้ว
ใช่ค่ะเขาก็ยอมใส่ค่ะหรือว่านอกจากวันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็ใส่ค่ะ
จริงๆเวลาน้องไปโรงเรียนพี่แอฟเป็นห่วง
เป็นห่วงค่ะห่วงตั้งแต่ฝุ่นแล้วค่ะเอาจริงๆแต่เราก็ค่อนข้างวางใจในมาตรการโรงเรียนว่าถ้าเกิดฝุ่นเยอะเขาก็จะไม่พาออกมาทำกิจกรรมข้างนอกก็จะทานอาหารข้างในห้องหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตัวพี่แอฟเองมี save มีสอนน้อง save ตัวเองยังไงบ้างครับเวลาออกจากบ้านอย่างเงี้ย
เรื่องไวรัสอะไร
ก็สอนค่ะก็ทุกอย่างให้ ล้างมือบ่อยๆไม่พยายามไม่จับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเด็กก็ค่อนข้างควบคุมตัวเองยากคือเราอาจจะให้เขาล้างมือบ่อยๆได้แต่ว่าเด็กอะยังไงก็ชอบจับจมูกจับตาจับหน้าจับแมสเลื่อนไปเลื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพยายามฝึกกันไปแต่แอฟก็คิดว่า นะก็เราก็ต้องปรับตัวทั้งตอนนี้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กก็ต้องปรับตัวกันไปอะค่ะ
มันไม่ถึงขั้นแบบวิตกจริตจนแบบไม่อยากให้น้องออกจากบ้านแล้วอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
จริงๆ ตอนนี้ก็ยังออกอยู่แต่เราก็เลือกสถานที่ค่ะแล้วก็เลือกกิจกรรมคืออย่างตอนนี้ไปโรงเรียนแอฟยังให้ไปโรงเรียนปกตินะคะเพราะว่ายังเชื่อมั่นในมาตรการของโรงเรียนที่จะคัดกรองเด็กที่ไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มาโรงเรียนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าวางใจในสมาคมผู้ปกครองว่าเขาก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมว่าถ้าเกิดมีคนในบ้านป่วยหรือว่าลูกเขาป่วยเขาก็จะไม่พามาโรงเรียนตรงนี้เราวางใจก็เลยยังให้ไปโรงเรียนปกติ ส่วนนอกนั้นกิจกรรมอื่นๆ ถ้าเป็นบางกิจกรรมที่เด็กมีจำนวนเยอะ ตอนนี้แอฟก็ให้ปีใหม่หยุดก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเรียนพิเศษบางอันที่เด็กไม่กี่คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ให้ไปค่ะ
บัลเล่อะไรอย่างงี้ก็ยังปกติอยู่นะพี่แอฟ
เด็กเด็กไปเรียนน้อยลงอันเนี้ยค่ะแต่ก็เลยโอเคก็ปีใหม่ก็ดี
อ๋อ ก็เลยเป็นหนึ่งในคนที่น้อย
ก็เลยเป็นแค่แบบ1 ใน 3คนจากเมื่อก่อนเป็น10คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแอฟก็คิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีคำตอบตายตัวว่าเราจะห้ามทุกกิจกรรมไหมก็คงแล้วแต่ดูเป็นจังหวะไปว่าช่วงไหนมันรุนแรงหรือไม่รุนแรงหรือว่าแต่ละกิจกรรมมีเด็ก เยอะน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่แอฟก็อธิบายให้น้องเข้าใจได้ใช่ไหมว่าแบบว่ามันแบบเป็นเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะแล้วก็ที่โรงเรียนก็ค่อนข้างให้ข้อมูลเยอะมากวันหนึ่งเขากลับมาบ้านก็แบบ
อืม
มามีเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรเปลี่ยนชื่ออ๋อโคโรนาเปลี่ยนชื่อเป็นโควิดอะไรเงี้ยแบบทำไมลูกต้องตื่นเต้นขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเด็กๆก็จะมีอะไรขำๆอะค่ะ
พี่แอฟอย่างเรื่องแบบกินร้อนช้อนกลางอย่างเงี้ยต้องบอกน้องไปพี่ไปโรงเรียนอย่ากินกับอะไรอย่างงี้กับเพื่อนหรืออะไร
จริงๆเรื่องนี้สอนแบบสอนเป็นเรื่องของมารยาทอยู่ตั้งแต่เด็กเล็กๆแล้วค่ะว่าทาน อาหารร่วมกับผู้อื่นต้องใช้ช้อนกลางอันนี้ในแง่ของมารยาทก็สอนตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่พอตอนนี้แอฟก็เลยบอกว่าเห็นไหมมันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทแต่มันเป็นเรื่องสุขอนามัยว่าเราแบบเราจะได้ไม่ติดโรคอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้จะไม่ใช่โควิดก็เป็นไข้หวัดธรรมดาเราก็ป้องกันได้
อย่างแมสถ้าเด็กๆแมสหายากคุณแม่ได้เตรียมหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
ตอนนี้จริงๆที่บ้านก็ยังมีอยู่แต่เราก็เริ่มเตรียมแมสแบบที่เป็นแมสผ้าแล้วค่ะเราจะได้ช่วยกันประหยัดด้วยเพราะว่าพอมาสักพักหนึ่งตอนนี้ก็มีคนตระหนักเยอะว่าเอาต่อไปมันจะเป็นขยะเยอะไหมหรืออะไรก็คิดว่าแมสผ้าก็น่าจะช่วยได้
อ่ะ
พี่แอฟจ๋าถาม
ถามอีกเรื่องหนึ่ง
พี่แพท
<laughs> เปิด
พี่แอฟก็เพิ่งรู้ทราบเอ้ยเพิ่งทราบข่าวใช่ไหมครับเรื่องพี่แพทที่แบบมีคนคุยใหม่
อืม อืม
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ยังไงคะเนี่ย
อย่างวันนั้นในรายการพี่แพทก็ค่อนเอ้ยพี่เคียร์ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเอ้าไปคุยกันตอนไหน
อ๋อเซอร์ไพรส์ค่ะแอฟเป็นโรคแบบ
อืม
แอฟไม่ค่อยรู้เรื่องคนอื่น
เออ
ก็จะรู้พร้อมคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะค่ะ
อื ม
ได้ถามไถ่อะไรอย่างงี้ไหมฮะว่าแบบไปคุยกันตอนไหนไม่เห็นเอามาให้รู้จักบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ถามนะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนนะคะเขาก็คงแบบไม่ใช่จะเริ่มคุยกับใครแล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังทันทีอย่างเงี้ยก็คงจะต้องศึกษากันสักพักหนึ่ง
อืม อืม
เมื่อเขาโอเคมั่นใจว่านี่คือคนที่คุยด้วยเขาก็ถึงเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม feedback จากตัวพี่แพทเองตอนที่พี่แอฟถามเป็นยังไงบ้างครับเสียการทรงตัวเลยหรือเปล่าหรือว่าเขิน
ค่ะ เขาก็ happy คือสำหรับพวกเราอะนะคะพวกเรานี่หมายถึง
อืมอืมอืม
ในทีมพิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองทั้งหมดอะไรก็ได้ที่เห็นน้อง
อืม
happy อะค่ะ
อืม
อืมช่วงนี้ก็จะดูแบบทำงานกับคน
แย่ค่ะ
in love อะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออพี่แอฟ
ไม่เป็นไรแอฟมีอาตุ๋ยอยู่เป็นเพื่อน แอฟมั่นใจว่าอาตุ๋ยจะอยู่เป็นเพื่อนแอฟ
พี่คะถาม
ก็ปลอบใจตัวเองอยู่
ในมุมแบบว่าที่เป็น single mom เหมือนกันแล้วถ้าอย่างพี่แพทเขาก็เพิ่งเปิดใจให้คน
อืม
อีกคนนึงอะเนาะในมุมของเราที่เป็นแบบในมุมอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเอ๊ะมันยากมันง่าย
อ๋อค่ะ ค่ะ ว่าวันหนึ่งจะถึง
เออ
เอ
ฉากนี้ของเรา
จะถึงฉากต่อ
อ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยเห
ไป
จะถึงคิวพี่แอฟบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
รอ อ๋อ อันนี้เหรอก็คงไม่ง่ายเหมือนแพทหรอกหมายถึงสำหรับแอฟ
อืม
นะคะค่ะ
ต้องผ่านด่านคุณปีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็หลายอย่างค่ะก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แอฟคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันก็แล้วแต่จังหวะเวลาเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นไหมหรือเมื่อไหร่ยังไงก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับมันค่ะ
อืม
แต่พี่แอฟก็เปิดใจ move on อยู่ใช่ไหมคะ
เปิดแต่ไม่ได้เปิดไปเจอใครเลยนะ <laughs> ไม่ได้ไปเจอใครเลย วันๆก็อยู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอครับพี่แอฟแบบว่าวันวาเลนไทน์ส่ง
ไม่มีค่ะ
อืม
ดอกไม้มาให้ดอกไม้ปริศนาอะไรเงี้ย
แอบส่ง
อ๋อดอกไม้อ๋อแบบประเภทดอกไม้ปริศนาเหรอไม่มีปริศนาค่ะไม่มีปริศนา
เออเหมือนตอนนี้เรายังแบบไม่อยากมีใครใช่ไหมอยากอยู่กับลูกอะไรอย่างงี้ไหมพี่แอฟ
ไม่ได้คิดค่ะไม่ได้ไม่อยากแต่ก็ไม่ได้อยากคือมันไม่ได้คิดนะคะรู้สึกว่ามันเข้ามาเมื่อไหร่แล้วค่อยคิดละกันว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มันคือเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องงานที่มันแบบ แค่นี้ก็ตื่นเต้นทำอะไรไม่ทันแล้วก็รู้สึกว่า happy มากแล้วตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่แอ
ครับ
ค่ะ
ฟ เอาไว้อย่างพี่แอฟผู้ชายไม่
ไม่มีเหมือนแม่แพท
เดี๋ยวเรียนเชิญพบภาพเพิ่ม
กล้าจีบแน่เลย
แต่พี่แอฟก็
มันดูสูงไปอ่ะ
เติมนะคะ
วันนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้ท่านผู้บริหารของเรานะคะพร้อมอยู่แล้วนะคะ
รู้ในรายการเลยออกงาน
จริง
จริงๆแซวเขาตั้งแต่วาเลนไทน์ละ
แสดงว่ามีดอกไม้มาส่งตอนวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมครับ
เรียนเชิญนะคะคุณสาวิตรีสุวรรณธรรมกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทออปติกสแควร์ค่ะและคุณประพันธ์พดุงเกียรติสกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทไอวิชั่นจำกัดของเรา
โอ้ย
พี่เอ็มได้แล้ว
นะคะ และเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะคุณ
ติดติดไอเนี่ยเออติด
อำนวยความสะดวกนะคะ
จี
พี่แอฟค่ะนะคะ